เอาออกมา เข้าใจ
กำลังม่วน เหลือเวลาบ่เจ็ด เหลือ 5 นาที
เอา บนกลาง 78 ขึ้นมา 79 แบกกันรอเลยครับ 79 บอกนี้เจริญพร 50 คะแนน 79 ขึ้นไปแล้วครับ 79 ไวๆ ไวๆ
ผมชอบภาพถ่ายนิ่งๆ มากกว่า เพราะผมต้อง
80 มาจ่อเลยครับ 80 จ่อเลย 80 แต่ 90 นะ จุดแล้วครับ สร้างสรรค์โดยทีมงานเทคโนศรีดอนชัย อุปถัมภ์โดยค่ายมวย ส.มวยไทยยิมนะครับนะ อุปถัมภ์โดยค่ายมวย ส.มวยไทยยิม เทคโนมวยไทยยิมว่ะ หลายค่ายอ่ะ จุดทำไม จุดทำไมครับ เพื่อไฟมันมา
ละ ติดละ ติดละ
อ๋อ นี่เล่นลีลา เฮ้ย จื้อนักมวยเปิ้นจอมลีลา อ้าว เบอร์ 80 นะ อ่านกัน 81 แต่ 90 นะครับ ถ้าเวลามันดัน ถ้ามันจ่อรอเลยเด้อ
มันเบาอ่ะ มันเบาอ่ะ ถ้ามันก็เอาอีกก็ 20,000
เอา 81 ขึ้นไป 81 ทำเวลาเลย